อ่าอ๋อ
สี่เอียว
คนสวย
ถึงเต็ม
กินข้าวไหมลูก
มาเป็นเจ้า
กินข้าวไหม
อ่ะจัดจัดจัด
กินข้าวปะ
เจ๊อย่าบังไฟนะเจ้านะอย่าบอกอื
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาเจเฮ็ดมาอยากกินอ่ะ
ม ขานิดหน่อยจ้อยๆเนี่ยมาบังไฟนะ
ลูกคนหิวข้าว
อยากกินก็ทำมา
ออฟฟิศโทรมาออฟฟิศโทรมา
ลูกคนหิวข้าวก่อนเด้อเอาข้าวให้ลูกมันตักลูกกินก่อน
บ่รอดหรอกตาเนี่ย
เต็งสองเหรอ
สามอย่างเดียวเลยสามหกสามหกสามห้าสาม
ต้องมีเต็งต่ำสี่สองสองเยอะสี่สามสองเนาะสามสอง
สามสองบ่
อืมสามสอง
ไปสนะเปิด
เดี๋ยว
ชม มีบ่สามอ่ะ
สามสามอีก
สามสองเมตรจ้า
เต็งต่ำ
แต่มันเดียว
เก้าสิบ
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่ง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 สี่หมื่น
สี่หมื่น
เก้าสิบหนึ่งสองสาม
หนึ่งหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
สองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบห้า
ครบ โอเค
ถ้าฝนน้ำต่ำป่าต่ำเด้อ
แล้วหอมเลย
เฮ็ดหยังกินเจ๊
เปิดพัดอย่างนี้ลูกก่อนลูกคนหิวข้าว
เรารู้ไงเรียกว่าเปลี่ยนมา
แป๊บนึงนะ
เอาเขาไปนะ
หนึ่งสองสาม
ไป
อืม
โอเคลง
น่าสิมีละ
ดินมึงก่อนเดี๋ยวเขาให้ลูกกินมัดดวงซื่อ
ลิ้นแล้ว หกสี่หาสี่
หาตำ
หาตามบ่นี่นี่บ่
อืม
ว่าหมวกกันน็อกอยู่ข้างล่าง
สี่สอง
ให้อ่ะ
บ่มีสี่บ่กินข้าวหาเอี่ยว
มันถือคนเดียว
สี่สาม
อืมก็ได้มากันมาจะลงกันรักกับโปะ
บ้า
เต็งตำ
ไล่สี่บัดนี้บ่มีสี่จักสิวางได้ละ
บ่มาหรอก มันสิมาตอนสามโมงแดงเต็งตำ
เต็งหยังไงเต็งสี่
ตัวเปิด
จบ เปิด เบิ่งนะ
เออ
เจ๊ลงหยังแหน่ก็
เกี่ยวกับหา
ลงหยังเจ๊ข่อยสิบอก
หาตามหาซอง
เอี่ยวมาตัวแรกละ
หาเอี่ยว
เอี่ยวกับหก สองเม็ดเลยเอี่ยว
เต่งต่ำ
เต็งต่ำเสียหมื่นหนึ่งเต็งต่ำเจ้าหาพันเนาะ
ช้อน
เก็บบอกอ่อนซ่อน
เท่าไรสนะเท่าไรสนะ
มันช้อนจ้ะ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาให้ให้ติปไปอีกหมื่นหนึ่งแค่นั้นแหละ
มันหอนไหนเนาะมันคาหอนไง
นี่มันหันไปทางคนตัวนั้น
ถืออยู่บ่นะ
ถือเขาบอกมันใส่
บ่
พยายามมันจะปิว
อืม
เจ้ลงมาเนี่ย เปิดกินเนี่ย
ลงแล้วเนาะ
เปิดกินผู้เดียวนะเนี่ย ใจฮ้อนนะเนี่ยยานมันเพี้ยน
อืมหกสี่
เดี๋ยวมันสิเพี้ยนห่วย
เปิดไฟล์เบิ้ง
หกสี่สอง
เดี๋ยวเพิ่นสิกดรีโมทห่วย
อ้าว
เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดรีโมทห่วย
ข่อยบ่อยาก
เฮ้ย
จะสิเปิดบัตร
เพิ่นสิกดรีโมทเอาไหม
บ่
เปิดซะนะ
เอาแต่สามมาใส่หก
เออ นั่นแหละ เอามาบัดเนี่ย เพิ่นสิกดรีโมทมันสิเพี้ยนไป มันสามสองเมตร
เปลี่ยนไปใส่
เรียบร้อย มาบัดเจ้าไปกั้งหยังเกาะเจ้าไปใส่ตัวนั้น
ใส่เต็งหก
อ๋อเต็งหกว่าแม่น
เอาไงเจ๊
โอ้ย ตอนก่อยเห็นน่ะคือจังสามเอียว มันคือมาสี่เอียว
หืม
ตายแล้วเพี้ยนอีหลีว่ะ
เปิดเบิ่งก็แม่น
เก้ายี่สิบ
โอ้ยลืมที่สี่สองเอียว
โอ้สามหน่วย
สามยี่สิบสี่สองสอง
สอบสองพันหนึ่ง
แม่น
ห่วยแสดงว่าข่อยก็ได้กำไรสองพัน
มันจะไปสองพันเปอร์เซ็นต์
สี่เอียวว่าบ่
เต็งหกเต็งหกต้นหกเอียว
สามเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอยันมันเพี้ยนตามเอียวเจ๊
อืม
ตามเอียวอยู่หกสูง
เต็งต่ำ
หกสูงกี่ใบ
หกสูงซ้ำกันกับสามเอียวเจ้า
สี่ใบ
หกใบต่ำสี่เต็งหกไปเต็งสี่ไปมักสี่อ่ะ
เรียก
เอ่อเจ้ามือ
อืม
ข่อยขอลิ้นอีกตาหนึ่งได้บ่
ที่ไหนจะห้ามเปิด
อ่ะ นี่นะตัวเต็งนะ
จะผ่านตัว
กักหกสี่
ยกเว้นตัวใดบ่มียกยกเว้นตัวนี้บ่
ตัวเต็งนะกักหกสี่ตัวเต็ง
เออ
กักหกสี่
อืม
ตัวตัวนะ ตัวนี้ไม่เอา
อืม
หนึ่งสองสามอยู่หกสี่หกสูงหกสี่หกใบนอกนั้นอยู่หกสูงเปิด
อืม
เอาหกเอี่ยวมาใส่ทามตำเนี่ย
เนี่ยนะเขาเมาแล้วแม่
บอกเขาไปเอาอืมใส่ทามตำแค่นั้นแหละ
อ่ะ เปิด
นี่อันนี้อยู่คือเก่าเนาะ
อยู่คือเอาเลยเอาซ้ำนั่นล่ะ เพราะว่าอันนี้เอาไว้ให้เจ้ามือกิน
อืม
หกห้า
เดี๋ยว
หกห้าห้า
ข้อยก็บ่ได้เสีย
กะหกสี่เนาะ
กับหกสี่
เนี่ยไป
อยู่หกสี่หกใบที่เหลืออยู่หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยเอาตั้งแต่อันนั้นมา
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจ๊เต็งหกไปกี่บาท
อิหยัง
เต็งหกเจ๊เจ๊ไปกี่บาทเต็งหก
สองพันสี่ก็หนึ่งสองสาม
บ่ได้เอา
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองหมื่นสองแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
หนึ่งสอง
เต็ง
เอาทำไมเอาขวดคันที่เม็ดเดี๋ยว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เนี่ย คุณเอาใส่
เก้ายี่สิบเต็งหก
โอเค
โอเครู้เรื่อง
ครบ
อ่านี่ก็ได้ลูกแม่เอาออกมาได้ขวดก็ต้องเอาใส่แต่ก็อยู่ข้างตู้กินเอง
โอ้มุนลายใช่ป่ะตาเนี่ย
อืม
จะเมื่อเขาลิ้นอีกจากตาเนี่ย
แล้วว่าหนังนะโอ้
เจ็บเปิดเจ็บ
โด
ไปมื่อหนึ่งบ่เจ๊
อืมเรียบร้อยเนาะ
เป็นพม่าเหรอ
เรียบร้อย
เดี๋ยวก็สิเปิดบัตรกิน
เป็นพม่าเด็ก
เปิดอืม
สามสี่ห้า
นะครับ
เรียบร้อยที่คอยฝัน ออกแบบนี้ เสียสามสี่ห้าหมื่นหนึ่งเนาะหาสี่เจ้าได้ลงบ่เจ๊น่ะ
กระโดดเลยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
จะลงแล้วเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สามสี่ห้าสองหมื่นแม่นบ่
สี่ใบ อย่างละสี่ใบ อืม
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้สี่ใบ
สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
โอเค
ฮาดออกของสอนว่ะ
อ่า ออกกันยังไง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเลยว่างั้น
โอ้ห้าสี่สี่
เฮ้ยสาม ห้าสี่สี่เอ้ยสี่ห้าห้าสี่
ห้าห้า
เจ้ากับพาข่อยเบาม่วนนะเจ๊เนาะเจ้านี่โอ้
เจ้าก็แปลกไปน้ำเล่าเนาะไหลไปน้ำเล่าเออเออ
เราจะกระเป๋าไปนำเนาะจะเป็นบาทดิ
ข่อยก็เป็นน้ำเจ้านี่แหละเออเลอไปน้ำกัน
เห็นน้ำกันดูไร
เป็นน้ำแม่นแหละเดี๋ยวน้ำกันดู
มันเสียไปนำกันกับดู
อันนี้ของไทยของเจ๊
แปด
อืมเอามาให้เจ๊
อ๋ออีนั่นไปใส่เห็นบ่
ผลเอาไปให้นั่น
โอ้
เท่าไหร่นี่
มันไปกินรถมันคือไง
ห้าใบ
เปิดกินได้ยัง
ห้าห้านี่แปดใบแปดพัน
ไปวางมาให้สิ เอาตัวนี้ไป
ถึงต่ำแปดพัน
กินได้ยัง
ยัง
ใช่เปล่า
อันเสียเอาดูไปนเอาดูไปนอนไปโดดมันงอมาหาดูอยู่ศาล
สี่ใบ
ตายดูคนไปใส่เลยเมียนะว่าดูจะก็อยู่ในรถไปแล้ววะ
ฮะเอาด้วย
อย่างละสี่
ฮะ
อันนี้ใบเดียว
ใบเดียว
อืมเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเจียมามามาเลยมามาเลย
เอาแม่เอามาลงเอี้ยวแม่
นี่ลงอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเจ๊ก่อน
เออ
สี่
อันนั้นเจ๊เอาไปเบิดนี่มันบ่มีแน่นอนต่ำอะเสื้อข่อยนี่อ่ะ
เออ
ฉันไม่เชื่อใครแล้ว
เออ
นี่ยังนี่หกห้าห้าเลยนี่สี่ใบ
อาสี่ไปอีกใบหนึ่งเป็นหก
เอามาเอาเอาเอาอย่างละสี่นะ
อืม
สองสี่สี่สอง
เออ
รอบแรกสี่ใบตัวนี้
นั่นแหละรู้เรื่องแล้ว
บ่รู้เขาผมบ่ได้เอาไป
เออ นั่นแหละอยู่น้ำข่อย
นี่ผมเอาไปเองนี่สี่ห้าหกเนี่ยมา
มันบ่มีอะบ่ต้องจื้อหรอก นี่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 
เออแค่นั้นล่ะ
แค่นั้นแหละรู้เรื่อง
สิบใบเนาะอย่างละห้า
อืม สิไป
นี่ใส่เอี้ยวเดียว
อืม
ใส่
สามเอียวเลย
สามเอี้ยวไปเงินตามตามไป
นะเปิด
เปิด
สามสามเอียว
เมื่อกี้สองเอี้ยวตีกับแปนบ่โอเครู้เรื่อง
ครับ สามสามเอียวแล้ว เปิด โอ้ ไปใส่เบิดอ่ะเว้ย
เด็กถึงตามอยู่แปดพัน
นี่หยัง
แปดพันพอ
ตาย เป็นทรงนี่
ลืมเต็งสองว่ะ โอ้ย
มันสิเหลือก็เป็นทรงนี่
บ่เหลือแล้ว
ลงพาปากออกมาสิเรียบร้อยตีหางหนู
เรียบร้อยแล้วบ่มีเหี่ยวอ่ะ
หางแมว
เรียบร้อยดี โอ้
เออเอาเอาแต่ลูกคู่มากินกันนะ
พอจะเป็นหาสองเอี้ยวนี่แหละ
ตอนนั้นนะ ลูกขยันเนาะหาซีนี่ลูกขยัน
สี่สามอย่าง
กักหาซีเลยสามเอียว
ห้าสาม
สี่สี่สี่พันนะเจ๊
หกห้าหกใบเด้อ
ตำเอียว
โอ้ย โทษอย่างนี้เถอะวะโอ้ย
สี่ใบ ตำเอียวสี่ใบตำสามสี่ใบ
โอ้ยอย่างนี้แท้
เฮ้ย เขย่าแบบนี้เปาะเปาะเปาะจุจุ
โล
เอาเอา
ไปดู
ชม
นี่บอล
อืม
อันนี้โต๊ดบอล
เอาเขาแม่โทรบอกเขาน่ะ
อันนี้กากบอล อันนี้เต็ง
อืม
มีกากกับเต็งเนาะ
อืม
ผมบ่มีเลยบ่มีแค่ละปุ๊เด้
เนี่ย
เออแม่โทรหา
สามเดียว
สามเดียวเลยเนาะ
เขาบอกเขาที่
ไปชม
เออกสิกรไทยน่ะ
หาสามดีกว่าคานหลุดสี่
เออ
สองห้าหกมาเจ
ออกอะไรอ๋อถูกตัวนี้ไหม
เจเจ้าจ่ายเหรอเจเจ้า
เชื่อเต็งหา
นี่แหละ
เสียเต็งหาแล้วเนาะกักหาสี่ผม
เออ
อืม
หกใบบ่
สี่ห้าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้าสามสิบไป
จบ
เจกักหาสี่ขึ้นไม่ค่อยหมื่นหนึ่ง
เก้าห้าสี่
มา
เต็งหา
ครับหมื่นหนึ่งแต่สองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ครับ
หึมีสี่ตัวหนึ่ง
ห้าสองนี่เนี่ยห้าสอง
ติดหกดีกว่า
เต็ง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 สองลดห้าสองเต็งสองสองกำ
อ่ะหาสอง <coughs> หาสองเท่าไหร่
ห้าใบ
หาใบอยุหกหกสี่
หกสี่
อันนี้อยุหกสูง
หกสูง
ฮะไอสามสี่หาเนาะอยู่หกสูงเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษห้าเต็งหกเต็งสี่เนาะ
อืม
อย่างละหมื่นนะหกกับสี่อย่างละหมื่นจะให้ตำสองเลย ไปถูกใจขาดแค่นั้นละพ่อ
ตามสอง
เออแค่นั้นพ่อ
หกสามเปิด
ไป ชม
ขยับมาอีก
ไม่ไกลนะครับเจชมดู
เออ ชม
ชม
ลุ้นกัน
สี่สองหกหกสี่สอง
สี่หกเต็มมา มา
เต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็มบอกแล้วบาร์บีซีตัวหนึ่งถือเต็มเต็มละเรียบร้อยดี
สบายดี
สอดฟุ้นมาหัวเลย
เดี๋ยวตัวนี้เจ้าเจ้าสอมกาหกสี่มาสอมมาอีกสองหมื่นเต็งหกกับเต็งสี่อันนี้
สองสองหมื่น พอดีเต็งเต็งสองพอดีเลย
อ่า
เต็งสองหมื่นหนึ่ง
เต็งสองหมื่นหนึ่งเนาะ
หายไปเลย
เออ
โอเคจบรวมกันเลย
โละกันเลย
นก
นี่ของใคร
ค่ะบ่มาจริง
หกสูงของข้อย
ของพระเอก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไป นี่ของใครหกสี่
ของข้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ๊เจ้าถึกเอา
ๆบ่
เจ้าลงหยัง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเนาะโอเค
สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้
รู้เรื่อง
สิบสาม
ยออกหาที่สองกันเลยเลยพ่อ
เออหกสี่สองแล้วเนาะ <laughs> สี่สองนี่
เบาเอาฝนจะมาฝนจะมา
โอ้ถ้าใส่ที่สองอะถือกันเนี่ยเนาะ
อื้อตัวเก่าอีกแล้ว
ยังไม่ถึงหกเลยตัวนี้
บ่ถึง
แต่บ่ถึงแต่ก็เบิดให้เห็น
ตัวหกหาให้เบิ่งเลย
อ้าวหกสี่ไป
แต่นี่น่าสิมาหกห้าสองหรือ
หกสี่
หรือหกสี่สองตัวเก่า
สอง
หกเจ็ดแปดเก้าโอ้มักหาตอนนี้ห้าสองเต็งห้า
ไหลควบควบ
เจ็ด
ครบครบ
น่าสิมีสี่ว่ะ
ห้าสองเต็งห้าห้าสี่เอาเจ็ดใบไป
สี่เฮ้ยข่อยก็ลงตัวหกหาอยู่ข่อยคือหยักว่ะขึ้นไป
อืม
ตัวนี้ดีกว่า
อันตรายเบิดทุกคนนะเนี่ยอันตรายเบิด
สี่สองเอาหาสองมา
ห้าสองฮะ
เปิด
ที่มีหกอยู่บ่วะเอ้ยเสียงกันนะเสียงกันเด้อเต็งหกให้เต็งห้าพอตัวเดียวพอรู้เรื่อง
นี่ มาบาดนี้ข่อยโซโซเลย เปิดก็นะ
มา
จะสู้ตายบ่
ข่อยบ่เออข่อยบ่เอาก็ได้ว่าหา
ตัวตาย มาชม
สู้ตายเถอะก็จะละตายแน่นอน
หาข่อยบ่เอาก็ได้ข่อยเอาหกกับสี่ก็ได้
นั่น
มาสี่น่ะ
ขอถึกสองสี่
เรียบร้อย มาบาดนี้ อุ้ยข่อยเสียสี่สอง
ใช่
พันหนึ่งติเจติ
ห่วยพันหนึ่งจะได้ห้าใบ้
ห้าสองที่โอ ย
อยากไปฮะ
ห้าใบ
ห้าใบ
อืม
อ่ะสอบอีกหมื่นหนึ่งสองหมื่นนะ
จะได้ไหมวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จับไม่ถือเลยเปลี่ยนใจ
ค่อย
เก้าสิบ
ไปแล้ว
บ่ใส่ไปใส่สองไหม
ไปครบ เอาไปเจ๊
มันก็มีเวลาถือ
ที่เอาเอาเนี่ย
นะเจ๊อย่าไปจับของเจ๊
โอ้ย
มาแล้วมันสิมีสี่ว่ะ
ที่เหลือยังไง
คือบ่เต็ง
ลืม
อืม
บอกกันเนาะมันเก็บไปเนี่ย
โอ้ยมาเหมือนมาหมัวค่ะ
นี่ละมาแท้
เอียงละมา
ดิมืดตึบมืดตึบ
มือตึบเลย
ติดต่ำ
นี่ตัวเลยสองเยียว
ต่ำอยู่สี่สองเท่าไหร่เจ๊น่ะ
อ่า
สี่สองก็สี่ใบ
สองเอียว
ห้าใบ
ห้าใบ
ตำสี่ ห้าตำสองไปเล่นที่สองไหม
อืมเปิด
จอตำสี่ตำสอง
อืม
สองเอียวชมสองเอียว
เรียบร้อยสองเอี่ยวค่อยโดน
กินไปเลยที่สามอ่าที่เหลือถูกเบิด
โดนที่ข่อยบ่สองเอี่ยวเจ้าใบให้สองเอี่ยวเจ้า
ต่ำใคร
สองเอียวห้าใบ
นี่บ่ตัวนี้บ่
เต็งต่ำใคร
อืม
ของข่อย
ฉันก็ไม่ได้อะไรเลย
แปดเก้าสิบไป
สองเอี่ยวห้าใบเนาะ
ห้าใบแล้วก็ตับ
ได้สามหมื่นเนาะอ่ะสองหมื่นกัน
แล้วก็ตำสองได้ห้าใบ
สิบใบหนึ่งสองสามสี่
สิบใบ อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เดี๋ยวจะมือไปก่อน อันนี้เป็นสามหมื่นสองเอี่ยวครบแล้วนะ
อืม
สองตามเท่าไหร่
ห้าใบ
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าไปครบ
ครบ
สี่
อันนี้
ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ตามสามเท่าไหร่แล้ว
เบิด
ยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ
ร้อยถึงกะละมัง
ครบ ที่เหลือของคอยมั่ม
กะละมัง
เอ๊ะว่ามีบ่
เย่บ่มีหรอกเพิ่นลงสี่สองคอยเห็นอยู่